ชีวิตนักศึกษาปี 1 ของฉันนะหรอ น่าเบื่อชะมัดเลย ทำไมชีวิตมหาลัยมันน่าเบื่อได้ขนาดนี้เนี่ย วันๆไม่ได้ทำอะไร นั่งดูแต่กับไอ้หน้าจอเนี่ย ดูดิ อยากเรียน onsite มากแค่ไหน ต้องใส่ชุดนักศึกษามานั่งเรียนออนไลน์ หาคาเฟ่ซะหน่อยดีกว่า อย่างน้อยก็ยังดีกว่าอยู่แต่ในห้อง เฮ้ย ITSC Corner Co-working Space มีให้บริการฟรีสำหรับนักศึกษามช.ดีเลย งั้นก็ไม่ต้องไปหาที่อื่นละ ไปที่นี่แหละ เริ่ม โห เนี่ยเหรอ ITSC Corner Co-working Space ดีอ่ะ แอร์ก็เย็น โต๊ะก็เยอะ ปลั๊กก็มี รู้งี้ ฉันออกมาตั้งนานละ ทำไมมันเลิศ โต๊ะนั้นวิวดี ฉันไปนั่งโต๊ะนั้นดีกว่า อุ้ย ใกล้ถึงเวลาเรียนแล้วนะเนี่ย งั้นเข้าห้องเรียนออนไลน์ก่อนละกัน อยู่ห้องมาตั้งนาน วันนี้ฉันขอดื่มด่ำบรรยากาศให้มันอิ่มความสุขจนล้นออกจากปากหน่อยเถอะ
อาจารย์จะเช็คชื่อนะคะ ศักนิน
มาครับ
ลัดดา
มาค่ะ
วาสนา
มาค่ะ
ดนัย
มาครับ
มาโนช
มาครับ
รัตนา รัตนา รัตนา
โอ๊ยว่ายังไง
อุ้ยขอโทษค่ะ เรียนเสร็จสักที ขอสำรวจหน่อยเถอะ แล้วนี่มันจออะไรเนี่ย โห ทำไมมีบริการให้ใช้เยอะแบบนี้เนี่ย แล้วนี่ QR code คู่มืออะไรเนี่ย ไหนสแกนดูหน่อยสิ
สวัสดี นี่คือคู่มือ CMU IT Life ที่จะช่วยให้ชีวิตนักศึกษาของคุณง่ายขึ้น ถ้าอยากรู้ว่าใช้บริการอะไรได้บ้าง คุณสามารถเปิดดูได้ในคู่มือนี้ ที่ที่คุณอยู่ณตอนนี้คือ ITSC Corner Co-working Space ศูนย์ใหม่ ที่ให้บริการกับนักศึกษาทุกคน มีพื้นที่ให้นั่งทำงาน อ่านหนังสือ และคอมพิวเตอร์ระบบ VDI พร้อมอินเทอร์เน็ตให้บริการ นอกจากที่นี่แล้ว ITSC ยังมี ITSC Corner Headquarter ศูนย์หลัก ที่พร้อมให้บริการกับนักศึกษา และ ITSC ที่มีห้อง One Stop Service ให้บริการด้านบริการสารสนเทศ
ดีจัง งั้นเก็บคอมก่อนแล้วไปดูดีกว่า ไปไหนก่อนดีอ่ะ งั้นไป ITSC Corner Headquarter ก่อนละกัน
ที่นี่คือ ITSC Corner Headquarter ศูนย์หลัก นอกจากจะมีคอมพิวเตอร์มากมายให้บริการ ก็ยังมีห้องประชุมให้บริการสำหรับนักศึกษาอีกด้วย การเข้าใช้คอมพิวเตอร์ที่นี่ก็แสนจะง่าย แค่เข้าระบบด้วย CMU Account ก็สามารถใช้งานได้แล้ว
งั้นขอลองล็อกอินเลยละกัน
CMU Account นอกจากจะใช้ในการเข้าบริการต่างๆ ทั้ง Office 365 ก็ยังเข้าใช้บริการ CMUMail อีเมลหลักของมหาวิทยาลัยได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังใช้เข้าระบบ CMU SIS ที่เป็นระบบที่มีข้อมูลสารสนเทศของเราอยู่
โห ทำไมชีวิตนักศึกษามช.มันดีอย่างนี้เนี่ย มีบริการเยอะมากเลยอ่ะ เออ แต่เห็นว่ามี ITSC อีกที่ด้วยนะ งั้นก็ไปดูดีกว่า
ที่นี่คือ ITSC หรือสำนักบริการเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีห้อง One Stop Service คอยให้บริการด้าน CMU Account การเชื่อมต่อ Wi-Fi และบริการสารสนเทศอื่น ๆ ของมหาวิทยาลัย มีคู่มือ CMU IT Life ที่จะช่วยแนะนำบริการสารสนเทศต่าง ๆ ที่นักศึกษาใช้ได้ สามารถดาวน์โหลดได้ผ่านทางเว็บไซต์ itsc.cmu.ac.th นอกจากนี้ถ้าหากใครไม่อยากพลาดข่าวสารด้าน IT และอัปเดตบริการสารสนเทศก่อนใคร ก็อย่าลืมกดติดตามเพจ ITSC ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ไว้
เลิศ CMU IT Life หนูมีละ แค่ยังไม่ได้กดติดตามเพจ งั้นไปกดติดตามก่อนนะ